Give it to me like.
ดูจาก location ก็แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ถึง ไปไหนต่อครับคุณสุรัตน์
ไปหลวงพระบางค่ะ
หลวงพระบางนะฮะโอ้ ขับรถสบายๆชิวๆ
อืม
ก็ การขับรถที่นี่ก็ต้องใช้ทักษะ จากสนามแข่ง
สนามอะไร
สนามแข่งบ้านเราเอามาใช้ที่นี่จะได้ คอยยกหลบมอเตอร์ไซค์คอยยกหลบหินหลุม สายตาต้องดีแล้วก็ต้องเพ่ง
เอ้ยแต่ภูเขาเยอะมากเลยนะไม่มี
ซึ่งเราก็จะแซงได้แล้วครับ
ไปค่ะ
ขอบคุณครับ
ลลี่กาก้าครับ
เป็นน้ำไหล รถมันไปจมมันนะ รถเครนจมเลย
โอ้ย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  โอ้ย
เพื่อนเพื่อนก็ไม่เข้าใจ
มันเป็นทางที่สวยงามครับ
มันคืออะไรมันคืออะไร
เป็นทางชันครับ
มันคืออะไร มันคืออะไร
มัน
ค่อยๆไป ค่อยๆไป มันคืออะไรเราก็ค่อยๆไป
ทางชันน่าจะลงแล้วไหมล่ะ เออ มาป่ะ
มันคืออะไร
โอ้โหกินเลนซะขนาดนั้น
เราผิด
นี่เนี่ยเรามาก็โอ้โห
รถตกมันมาแต่เป็นโอเค มันคือ
แสดงว่ามีอะไรอยู่ข้างบนโอ้โห
อะไร มันคืออะไร มันคือคุณใช่ไหม
โอ้โห การหายใจครับ
มันคือคุณใช่ไหมมันคืออะไร
เราจอดก่อนไหม ไอ้ดีลมพัดแบงงูน โอ้โหดูดิอ้วน มันขุดดินเลย
นู่นมองตามเลย รถมันไม่
เหล็ก โอ้โหรถใหญ่ อือหือ อ้วนเอ้ย มองไม่เห็นทางเลย นี่เราอยู่ในหมอกนะครับตอนนี้
มียาขีดนะครับ จอดนิ่งแล้วนะครับ
เนี่ยหลุมอ้วน
อือหือ ขึ้นครับ
ใช่เหรอ ค่อยๆไต่ไป สู้ๆลูกสู้ๆค่อยๆไต่ไปนะคะ นี่สงสัยหน้าฝนนี่แบบ
ไม่ต้องวิ่งอะ 10 ล้อมันก็วิ่งไม่ได้เลยไหล
นู่นไงเออนู่นไงไปจอดตรงนู้นไป
ต้องจอดนะครับ
โอ้ย ต้องจอดแบบนี้ครับ พักก่อนครับพัก
ถ้าเป็นทางอย่างนี้ขาขึ้นยังพอได้ ถ้าทางเรียบๆไง พอจะเหยียบแต่ขาลงนี่เหยียบไม่ได้ ชะลอ เออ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  เออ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 
ทาง
อืมอืมอืม
ทางเหมือนเข้าหมู่บ้านเลยนะ
อืม
รถติดนะครับรถติด
อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม
เติมมันละ
ต้องมาเอาที่ไหน ไม่มอเท่ากัน ซุปเปอร์กันทางของ
มีหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
มี95ยังไง แต่ว่าของ
แล้วผมก็มาถึง ที่พักนะ ที่ หลวงพระบางเรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกว่า ก็บอกว่าไงดี ถ้าใคร คิดที่จะมาเที่ยวนะฮะไม่ควรขับรถมาเองอย่างยิ่งฮะ ไม่ควรเลยนะครับผม ก็ถ้าจะให้ดีก็คือให้นั่งเครื่องมาแล้วก็ ต่อรถไฟฟ้าความเร็วสูงมาดีกว่าครับมันจะ ดูจะโอเคกว่าเยอะมากเลยนะฮะเนี่ยเอารถเก๋งมา ตอนที่เราขึ้นนะโหเป็นเนินเขาอะชันมากชันไม่พอแล้วก็ทางขึ้นเขาแบบ ผม อธิบายไม่ถูก เนี่ย อธิบายไม่ถูกนะนี่ มันเป็นฝุ่นทั้งนั้นเลย ก็เล่นเอาใจสั่นเหมือนกันนะ แต่ก็รอดมาได้ครับผมโอเคเดี๋ยวคืนนี้ ก็เราจะไปเที่ยวที่ตลาดคนเดินนะครับแล้วก็ คิดว่าน่าจะเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อจะไปไหว้พระนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะไป ดูน้ำตกนะฮะ ก็เดี๋ยวไว้ดูโปรแกรมของวันนี้อีกทีนะครับผม รอดแล้วครับ